สวัสดีครับผมบอลนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CCK อีกแล้วนะครับวันนี้พี่น็อตครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มีอีเวนต์อะไรครับที่ CCK
วันนี้ครับเป็นอีเวนต์เปิดตัวเรียก Media Launch หรือ Product Launch นะครับ Qi สามสิบห้า ที่ CCKGIC ครับ
อ่าเรียกได้ว่าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมครับ
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วไอ้คลิปก่อนที่ดูนั่นเป็นงาน
อ่า
Family Day ครับก็จะเป็นเซเลบเป็นโปรที่ต้องไปแข่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้คือเปิดสาธารณะละ
อ่า ก็ก็คือออกสื่อเลยออกสื่อได้เลย
ออกสื่อเลยวันนี้
มีเรามีอะไรบ้างนะครับมี driver ใช่ไหมครับ
มีเป็นตระกูล Qi สามสิบห้า ในปีนี้ก็เหมือนเดิมครับ มี Driver
อ่า
มี Fairway แล้วก็มี
ครับ
Hybrid
อ่าแล้วก็มีบอกราคาด้วยไหมต้องบอกราคาอ่าบอกบอกราคาอย่างเป็นทางการเลยครับก็
ครับ มีครับมีมีบอกราคาเรียบร้อย บอกราคาเรียบร้อยแล้วครับ เปิดตัวราคาเรียบร้อย
อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผม
โอเค
ครับ
ไปดูกันครับ
ครับผมไอ้
ไปดูครับ นี่ครับ นี่ครับตัวแรก แอล เอส แนะนำ
driver ตอนนี้เรามีกี่ตัวนะฮะ
Driver มีทั้งหมด สี่ ตัวครับ ที่เราเข้ามาครับ ก็จะมี แอล เอส คือตัวนี้นะครับ
อ่า
มีตัวคอ ตัวคอจะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เป็นมือซ้าย อ่า แล้วก็จะมีตัว Max ซึ่งไม่อยู่ตรงนี้แล้ว น่าจะมีคนลองอยู่
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็มี Max Light สำหรับคนที่ต้องการน้ำหนักเบา แล้วก็ต้องการคนที่แบบมีวงสวิงไม่เร็วนักนะครับ
ครับ
ส่วน Fairway ครับ นี่ตัวทัวร์ครับ Fairway ตัวทัวร์ขยับหมุด flip ได้นะครับ อันนี้ตัวคอ แล้วตัวนี้ตัว Max นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มี Max Light เหมือนกันของผู้หญิงนะครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าแฟร์เวย์มีตอนนี้สี่ตัว
สี่ตัว แล้วก็อันสุดท้าย Hybrid Hybrid เนี่ยเรามี สาม ตัว ไม่มีตัวทัวร์แล้วนะครับ ปีนี้ นี่ตัวนี้กันครับ ตัวคอนะครับ มีหมุดอยู่ด้านหน้า
ครับ
อันนี้ตัว Max มีหมุดอยู่ข้างหลังและ Max Light ครับ
อ่าครับ
แบบเบาของผู้หญิง
อ่าแม็กไลท์ก็วันนี้ก็ก็คือว่าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วไหม
ยังไม่จำหน่ายครับ วันนี้ก็คือเปิดตัวกับทางสื่อ แล้วก็ลูกค้าก่อน ของเราเนี่ยกำลังเข้ามาละ เดี๋ยวเราจะทยอยกระจายไปทางหน้าร้าน
อ่าครับ อ่า
เร็วๆนี้
วันนี้เราก็มีลูกเชิญลูกค้ามาลองได้
เชิญลูกค้าเชิญสื่อมาลองครับ
อ่าครับ
ก็ได้ดูว่าแต่ละคน feel ตีแล้วชอบไหมเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน แล้วเดี๋ยวคนไหนตีดีหรือตีไม่ชอบยังไง เดี๋ยวผมไปแอบถามดูครับ วันนี้เราจะมาอธิบายแล้วก็เปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะครับ ของปีนี้นะครับ ก็เป็นหัวไม้ที่มาแรงแล้วก็มีกระแสแรงที่สุดตอนนี้นะครับ เลขสามคือ มาจากคำสามคำ สาม F คือ Form Function แล้วก็ Fit ห้าเนี่ยมาจากหัวที่เราออกมาในปีนี้นะครับ มี ห้า หัวด้วยกันนะครับ มี แอล เอส เหมือนปีที่แล้วนะครับ มีตัว Core แล้วก็มีตัว Max แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาในลายที่ต่างไปจากปีที่แล้วเลยคือ Max Light Max Light เนี่ยเหมาะกับคนที่ Swing Speed ช้าหน่อย ก็คือมาตอบโจทย์ในช่องว่างของนัก Golf ที่เป็นมือใหม่ แล้วก็อาจจะเป็น senior หรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ขอบคุณมาก Product ของเราในปีนี้นะครับ
เนี่ยครับทุกคนก็จบ session กันไปนะครับ เมื่อกี้พี่น็อตเข้าไปบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามีการเปิดตัว TaylorMade Qi สามสิบห้า อย่างเป็นทางการนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน session ช่วงที่ท่านลูกค้าครับมาลองไม้กันนะครับ ก็ลองได้หมดเลยที่พี่น็อตบรรยายไปเมื่อกี้นะครับ ทั้ง Driver Fairway แล้วก็ Hybrid นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน เป็นไงครับ
โหวันนี้ได้มาลองอีกรอบนึงนะคะ คือผวันได้หัวไม้ไปแล้ว
ครับ
แต่วันนี้เมื่อกี้แอบไปลองหัวไม้สามมา สุดยอดมากๆ อยากจะบอกว่าระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตีง่ายขึ้น ที่สำคัญคือแค่จดก็หล่อแล้ว
อ่าได้ได้ไม้ในใจแล้วใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ พร้อมที่จะแบบ
<laughs>
คือวันนี้เมื่อกี้เอามาแบบจับไปเป็นช่อก็คือช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์ค่ะ ก็นี่แหละดอกไม้ช่อดอกไม้
โอ้โหต้องหาคนให้ของขวัญให้แล้วนะครับพี่
เฮ้ย CCK แล้วกันค่ะ
<laughs> ครับโอเคครับ โอ้ไฟต่ำ ตรงเดี่ยวเลย พี่เต้ยสวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับเจอกันอีกแล้วโอ้
สวัสดีครับ ก็
เมื่อกี้ตีอะไรไปนะ
ตี driver ตัว TaylorMade Qi สามสิบห้าแอล
ครับ
เอส ครับ
ครับ
ดีนะ โอเคผม เป็นไงวะพี่ฟิว
ครับไม่ใช่
อ๋อ ครับผม ก็หลักๆผมชอบ flight ball นะครับ คือบอลมันต่ำแล้วก็ ball speed เร็วขึ้น แต่ที่สำคัญเลยคือ club speed สูงขึ้น แบบงงๆเลย เมื่อกี้ที่กับพีเตอร์แบบ เอ้ยไม่ใช่เลขเรานะอะไรอย่างเงี้ย club speed เร็วขึ้นประมาณ สาม ไมล์ขั้นต่ำครับ แล้วก็เอ่อ feeling โดยรวมอ่ะผมว่ามันนุ่มแน่น แต่มันแน่นกว่ารุ่นเก่านะ มันออกแบบออกแน่นเลยครับ แน่นมากๆ แล้วก็ ball speed เร็วมาก อยากให้ลอง spin ดีด้วย แล้วมันเมื่อกี้ต้องโยกหมุดด้วยนะ เดี๋ยวให้แอบไปดู มันมีเห็นปะมันมีข้างหลัง
อ่านี่
อ่าโยกหน่อย โยกหน่อย
โยกโยกหน่อยนิดนึง
โยกหูมาเลย
โยกโยกเยอะเลย
เลย <laughs> แล้วก็แล้วก็ถ้าแบบใส่ก้านที่เหมาะกับเหมาะกับเราอะครับ ก็จริงๆ work มากเลยอะแนะนำมากเลย รุ่นนี้ดีสำคัญสุดเลยนะ สวย สวยไหม
แอล เอส ครับ
ใช่ สวยไหม
สวยครับสวย
เอ๊ะมีสีเขียวด้วยเฮ้ย
นะวันนี้เขาทำสวยนะ
อืม
สวยมาก
ต้องโดนแล้วแหละ ต้องโดนแล้วแหละ จัดไปครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
แจ๋ว
เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ลองไอ้ Qi สามห้าแล้ว
รู้สึกดีมาก Qi สามสิบห้า ตัว แอล เอส ครับ Low Spin ซึ่งความรู้สึกตอนเข้าผมรู้สึกว่าโอ้โหลูกพุ่งมาก แล้วก็ speed ในการเข้าผมรู้สึกว่าเหมือนลูกหายไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่ผมรู้สึกว่า forgiveness มันเยอะมากๆ กับตัวทั้งแบบ Qi สิบ หรือว่า Stealth ผมรู้สึกว่าอุ้ยมันมันตียังไงก็โดน
เป็นไงบ้างครับทั้งสองคน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าตีไกลขึ้น แล้วก็ลบข้อผิดพลาดได้เยอะขึ้น
อ่าครับ
ค่ะรู้สึกว่าเอ่อเวลาแบบลูกมันโดนหน้าไม้อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันโดนได้ดีขึ้นแบบไม่ว่าจะโดนตรงไหนมันก็แบบเออเหมือนแบบชดเชยข้อผิดพลาดเนาะแล้วก็ไปลูกไปได้ไกลขึ้นค่ะ
อ่า ก็ก็ก็ช่วยข้อผิดพลาด
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เราตีได้เนาะใช่ไหมครับเป็นไงครับตีหรือยังวัน
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
นี้ อ่าลองอะไรมาวันนี้
อันนี้ลองทั้ง driver ทั้ง hybrid เลยค่ะ แล้วก็ทั้ง fairway ด้วย
อ่าครับ ชอบอะไรที่สุดชอบอะไรตอนนี้
ชอบหมดเลย เลือกไม่ได้ แต่ว่าจะว่าสาวๆอ่ะ น่าจะชอบตัว fairway เพราะว่าปกติสาวๆอะเนาะก็จะใช้ตัว fairway ใช้ตัว hybrid กันอยู่แล้ว แล้วก็
อ่าครับ
พอเป็นอันเนี้ยระยะก็เพิ่มขึ้นแล้วตีง่าย
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าลอง driver ลองอะไรไปนะลอง Max ใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ลองตัว แอล เอส ค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบมีความตียากเหมือนกันนิดนึงในในฝีมือแบบเราเนาะแต่ว่าที่ที่จันชอบจันชอบเป็นตัว
อ่าครับ อ่าครับ
Core กับตัว Max ค่ะ
อ่า
แต่ว่าใครที่เป็นแบบโปรน่าจะชอบตัว แอล เอส มากๆ ขนาดเราเหมือนไม่ได้ตีดีอะตี แอล เอส รู้สึกว่าแบบอืมแน่นได้ระยะค่ะ
อ๋อจำได้แล้วงานงานที่แล้วพี่ก็ได้พี่ลองอะไรลองตัวคอไปใช่ไหมฮะ
ตัว Core ใช่ค่ะ
อ่าเราเราเราก็
ตัว Core นี่ชอบมากค่ะ รู้สึกว่าถูกใจมากวันนี้ลอง
<laughs>
Max ก็ชอบ Max เหมือนกันตอนนี้ตัดสินใจไม่ถูกแล้วว่าชอบอะไรดี
อ่าครับ
สรุปแล้วก็คือ Qi สามสิบห้า ดีทุกตัวค่ะ อยากให้เข้ามาลองกัน ก็ใครอยาก pre-order ก็ pre-order ได้เลย หรือว่าเข้ามาลองที่ CCK นี่ก็ได้เลยค่ะ
อ่า เอาวันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับมีราคามีอะไรบอกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รายละเอียดครบถ้วนค่ะ
อ่าเหมาไปสองตัวเลยไหมครับ
หมดเลยค่ะ ทั้งถุง ทั้งถุงนี้ค่ะ เอากลับแล้วค่ะ
<laughs> เชิญเลยครับเอาเข้าไปเลยครับ กวายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยไกล
<laughs>
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้อะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาลองนะครับหัวไม้ Qi35
คลิปที่แล้วเราก็เลยลองครับ
ลองแล้วคลิปนี้ก็คือมาลองดูจากคนหลาย ๆ คนที่เขามาทดสอบกันนะ
ครับ
ถามถึงความพึงพอใจในประสิทธิภาพ Qi35 ต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนชอบจากหลาย ๆ เสียงนะครับ โดยเฉพาะตัวที่ผมอยากจะโชว์มากที่สุดนั่นก็คือตัว แอล เอส ที่ผมใช้อยู่
ครับ
โอ้โห แม่งวิ่งกระจุยกระจาย เมื่อกี้คุณเคยเห็นโปรแท็บตีมาตีตกไปลูกวิ่งอีกเป็นสิบหลาเลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์โปรแท็บกันดีกว่าวิ่งได้อีกเท่าไหร่ตามมา โปรแท็บครับ
สวัสดีครับ
จากที่ลองตีแล้วลูกวิ่งมากน้อยขนาดไหน เมื่อกี้คุณตีตีตีตัว แอล เอส
เมื่อกี้ลอง แอล เอส กับตัวคอแล้วครับ
ต่างกันยังไง
ปีนี้ แอล เอส ก็ค่อนข้าง low spin มากกว่าปีที่แล้วแต่ต้องปรับหมุนน้ำหนักไอตัวด้านหลังเนี่ยที่
อืม
สิบสาม กลับไปไว้ด้านหน้าหน่อย
อ๋อ ไว้ตรงคอมัน
เอาไว้เอาไว้ไปทางโคก็ได้หรือทางฮิวก็ได้
อืม
นะครับ ผมรู้สึกว่าปีนี้จะช่วยนักกอล์ฟที่มีปัญหาเรื่อง spin เยอะ
อ่า
นะนะครับส่วนตัวคอก็อันนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับซี
เออ ครับ
จี น่าจะอยู่ต่ำลง spin น่าจะน้อยลงกว่าปีที่แล้ว
อืม
อ่า
ความรู้สึกยังไงบ้างว่าจากวันนี้ลอง แอล เอส มันระยะมันเพิ่มขึ้นให้เราไหมครับ
นิดหน่อยนะผมว่านิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ผมวิ่งวิ่งกระจายเลยของคุณวิ่งสามร้อยเลยอะจริงมากนี่คือเมื่อกี้ผมแอบเห็นอยู่
นิดหน่อย ใช่ นิดหน่อย นิดหน่อยครับ
ไม่หน่อยนะ รู้สึกไงบ้างอ่ะถ้าเกิดว่าถามใจส่วนตัวแล้ว ลองมาลองหมดทุกหัวไม้แล้ว ชอบอันไหนมากที่สุด
ส่วนตัวผมอาจจะชอบรุ่นคอมากกว่า
โอ้
อ่า เพราะว่า
ทำไมถึงชอบ
forgiving มันตีแบบสมมติเราตีคือนักกีฬาครับเราเราไม่ได้ตีโดนกลางตลอดอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราตี off center มันยังช่วยเราอยู่
แปลว่ามันมีการชดเชย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อื
ยังไงรุ่นคอก็ดูแล้ว
ม
benefit กับนักกอล์ฟออแบบทุกทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มอยู่แล้ว
นะโปรตับแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้หัวไม้นะครับ แนะนำตัวคอก่อน
ตัวคอ
อันดับแรกเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ท
ใช่แล้วก็ปีนี้มีข้อดีด้วย ก็อย่างที่เราเห็นสลับน้ำหนักได้
คือ
สมมติเราต้องการ
อืม
spin เพิ่มขึ้น ดึงไปด้านหลังหน่อย ต้องการ spin น้อยลง ดึงน้ำหนักหนักไปไว้ด้านหน้ามีลูกเล่นเยอะขึ้น
อืม แปลว่าวันนี้ปีนี้คือถ้าพูดถึง driver ของ TaylorMade แล้ว โดยเฉพาะ Qi35 มีลูกเล่นให้คุณได้เลือก
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เราไปถามหลาย ๆ คนกันดีกว่าว่าหลังจากนี้มีใครบ้างเออ
เมื่อกี้บอลถามไปเยอะแล้วครับ พาไปดูดีกว่า พาไปดูดีกว่าว่า
พาไปชมนะ
ว่าเนี่ยแฟร์เวย์เอ่อไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คุณอ่ะมาเหนื่อยใจจริงๆอะกับแอดมินคนเนี้ยใช้งานหน่อยอ่ะเมื่อกี้ที่เราคุยอย่างที่โกบอยที่โกบอยเลือกนะครับ ที่โกบอยเลือกใช้เนี่ย ก็จะเป็น แอล เอส
อ่า
ที่เมื่อกี้โปรแท็บบอกนะครับ แต่รุ่นคอที่โปรแท็บบอกนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ใช้คอคอตัวนี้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 นี่ตัวนี้เลยครับ น้ำหนักเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสองท้าย
เปลี่ยนได้สองทาง
อ่าเปลี่ยนสองทางได้นะครับ
อ่าครับ
ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการชดเชยนะครับ ไม่ว่าคุณจะโดนโดนตรงจุดไหนเนี่ย การชดเชยของมันค่อนข้างจะเสถียรและสมบูรณ์มาก ไป insert เราก็ได้พ่อแหมคุณต้องมา insert ต่อหน้าผม นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ สนอกสนใจก็สามารถไปลอง test ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่โอลิ Golf นะครับ ที่วันแบงคอกหรือจะไปที่ตามจุดที่ TaylorMade Thailand เขามีไว้คนได้ลอง driver กัน
ครับ
รับรองได้ว่าปีนี้คุณจะไม่ผิดหวังกับ driver Qi สามสิบห้า แน่นอนครับ
ครับ โอเคครับ ขอใช้งานโกบอยฮะ
ใช้งานบ่อยมากเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะก็จบไปแล้วครับ เป็นไงครับพี่นัท
โอ้โห วันนี้คนเยอะมากครับ นักข่าวเยอะมาก ลูกค้ามากันเยอะมาก
ครับ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณนักข่าว ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาวันนี้นะครับ ก็หวังว่าปีนี้ TaylorMade Qi สามสิบห้า เนี่ยจะเข้าไปเป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งจริงๆเราก็เป็นทางเลือกอันดับหนึ่งเสมอ
ครับ
ถ้ามีโอกาสของคนที่ทุกคนได้มาลองอ่ะจะรู้เลยว่าปีนี้ไม้เราตีง่ายขึ้นจริงๆ แล้วก็เหมาะกับทุกระดับฝีมือนะมือใหม่
อ่า
เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิง คน senior ตีได้หมดนะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยแล้วปีนี้ไฮไลท์อีกอันหนึ่งเลย นอกจากเทคโนโลยีของเราแล้วคือราคาปีนี้เราตั้งใจเลยว่าให้ลูกค้าทุกคนได้เข้าถึงสินค้าเราได้ง่ายขึ้น
อ่า ครับโอเค ถ้าใครอยากรู้ราคาก็เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook TaylorMade ใช่ไหมฮะแล้วก็ทาง
ถูกต้อง
ซี ซีเค
Facebook Instagram ของ TaylorMade Golf Thailand หรือว่าจะเป็น
ครับ
CCK Group Thailand นะครับ
ครับ
หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ได้หมดเรามีช่องทางหลากหลาย
อ่า
เรามี ไลน์ แอดด้วยก็ตามกันได้หรือทางคอมเมนต์ไว้ที่ช่อง YouTube ของเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะมีคนเข้าไปตอบ
อ่าครับ ได้ครับ โอเคครับ ก็วันวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็บรรยากาศสำหรับเปิดตัว TaylorMade Qi สามสิบห้า อย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการครับ
ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง CCK ด้วยนะครับผม
ได้ฝากช่องด้วยนะครับ
ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามไว้ครับเดี๋ยวว่า
ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอีกในปีนี้มีอีกเยอะเลยครับ
ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย